เนี่ย เนี่ย เห็นบ่
บักม่วง
บักม่วงแก้วนั่นล่ะ บอกพ่อๆ แม่ FC นำติล่ะ นี่คือต้นบักม่วง
นี่คือต้นบักม่วงนะครับ แต่บ่เห็นหน่วยอีกแล้ว
จอบเบิ่งข้างล่าง เบิ่งแต่ข้างในดู สำรวจ FC น้อย ให้ส่องเบิ่ง คู่หนึ่งก็เอาอยู่นี่แหละไปให้อ้าย ส่องเบิ่ง เห็นบ่ ส่องดีๆ